ก่อนออกเดินทางไปร่วมประชุมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอาเซียนที่ประเทศเมียนมานะครับพลเอกนิพัทธ์ทองเล็กให้สัมภาษณ์ว่าจะใช้โอกาสนี้ชี้แจงถึงสถานการณ์ทางการเมืองในไทยและบทบาทของกระทรวงกลาโหมต่อประเทศอาเซียน โดยผู้บัญชาการทหารสูงสุดและผู้บัญชาการเหล่าทัพต่างเห็นชอบให้นำเสนอข้อมูลที่ถูกต้องและภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศ ปลัดกระทรวงกลาโหมกล่าวด้วยว่าทุกฝ่ายต่างก็ไม่ต้องการใช้ความรุนแรงเพื่อแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะกองทัพและสนับสนุนบทบาทของกองทัพตามแถลงการ7ข้อของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบก ส่วนสถานการณ์จะเข้าสู่ระดับที่ต้องประกาศใช้กฎอัยการศึกหรือไม่ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์และหลักการของกฎหมาย
การเตือนด้วยหลักการด้วยเหตุผลต่อกลุ่ม ต่อฝ่ายต่างๆนั่นคือกรอบนะครับแล้วก็เป็นความหวัง ที่จะทำให้บ้านเมืองของเรากลับสู่สภาพปกติ
ท่านปลัดมองว่าสถานการณ์ในขณะนี้เราควรที่จะมีนายกรัฐมนตรีเฉพาะกิจสำหรับมาแก้ปัญหาณช่วงนี้ก่อนไหมคะตามที่สวเขาเสนอค่ะ
ที่จริงผมไม่เคยตอบคำถามในแนวนี้ในเรื่องของการเมืองเลยนะครับ แต่สิ่งที่ผมพูดตลอดมาหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองพยายามจะพูด ก็คือการบอกว่ากฎหมายเขาว่าอย่างไรล่ะ นะครับต้องถามกันตรงนี้ ถ้ากฎหมายเขาบอกว่าทำได้ก็ทำ ทำไม่ได้ ก็อย่าฝืนนะ
ขณะที่นายนิวัฒน์ ธำรงบุญทรงไพศาลรักษาการรองนายกรัฐมนตรีและในฐานะปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีจะไม่ได้เข้าปฏิบัติหน้าที่ที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมที่ถนนแจ้งวัฒนะแต่ว่าบริเวณโดยรอบก็เต็มไปด้วยการรักษาความปลอดภัยอย่างรัดกุมนะครับ โดยมีเพียงกลุ่มสหพรรคการเมืองประชาธิปไตยหรือพรรคการเมืองขนาดเล็กที่ลงสมัครรับเลือกตั้งสสเมื่อวันที่2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเข้ายื่นหนังสือผ่านนายวิมรุ่งวัฒนจินดา นายสุรทินพิจารณ์หัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่หนึ่งในสมาชิกกลุ่มสหพรรคการเมืองประชาธิปไตยเปิดเผยถึงข้อเรียกร้องให้ครม.ดำเนินการทูลเกล้าทูลกระหม่อมร่างพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งสสเป็นการทั่วไปโดยไม่ต้องหารือกับคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.พร้อมกันนั้นก็แสดงเจตจำนงในการชุมนุมกดดันถ้าหากกกต.ไม่ยอมจัดการเลือกตั้งตามกฎหมาย ในขณะที่นายสมชัยศรีสุทธิยากรกกต.ด้านกิจการบริหารงานเลือกตั้งระบุว่าการทูลเกล้าทูลกระหม่อมร่างพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งโดยครม.ฝ่ายเดียวไม่สามารถทำได้นะครับเนื่องจากตามกฎหมายบัญญัติให้เป็นความร่วมมือระหว่างกกต.และครม.ที่จะยกร่างร่วมกันเพื่อการบริหารจัดการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรม แต่ว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปที่จะหารือกับครม.รักษาการและเห็นว่าสถานการณ์ในสัปดาห์นี้ไม่อาจจะนัดหมายกันได้เนื่องจากสุ่มเสี่ยงต่อเหตุรุนแรงส่วนการหารือควรเป็นการพบปะกันโดยตรงแทนการหารือผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ครับ